ไงต่อฮะ ทุจ้าทุจ้า จับน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำถวายนะครับจับน้ำถวาย
จับน้ำถวายครับมา
จับไว้เลยครับจับไว้เลยครับ
จับไปเลยครับมอบบุญมอบกุศลด้วยนะคะอนุโมทนา
จับของด้วยครับจับของถวายด้วยครับ
อ่า <laughs> นี่ครับ อ่าเตรียมตัวค่ะนี่ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จับไว้ครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับสาธุ
สาธุสาธ
จับไว้ครับจับของไว้นะครับสาธุครับ
ุ มาแล้วครับหลวงตามาแล้วครับ
ยกของครับยกของครับ
สาธุสาธุครับ นี่ฮะสามพี่น้องครับหลวงตา สามพี่น้องนะฮะอายุรวมกันแล้วสองร้อยกว่าปี นี่ฮะ จับน้ำครับจับน้ำ อ่านะครับ บุญใหญ่บุญใหญ่ ใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันปตทแล้วนะครับ สาธุสาธ
จับน้ำครับจับุน้ำครับ สาธุครับ สาธุครับ
ถอดหมวกถอดหมวก โอ้แดดดีมากเลยครับวันนี้นะฮะ แดดดีมากเลยครับวันนี้นะฮะ แดดดีด้วยท้องฟ้าก็ดีด้วยเหมาะกับการเที่ยวถ่ายรูปนะฮะนี่ ก็ขอขอบคุณนะฮะ พี่สุพรอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ได้มา ร่วมนะฮะ นำรถนี่ฮะหกล้อ นี่ฮะ สวัสดีครับ สุดยอดครับ อ่าเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ปั๊มน้ำมันปตทนะฮะตอนนี้หลวงตาก็กำลังเดินธุดงค์อยู่นะฮะ อ่าไปต่อฮะ เอาเถิบมาอีกครับเถิบมาอีกฮะเถิบมาอีกครับ ไม่ปูผ้าครับไม่ปูผ้าครับไม่ปูผ้าครับพี่ไม่ปูผ้าครับ ไม่ปูผ้าครับเอาผ้าไว้ในมืออย่างเดียวครับ อ่าพี่เถิบขึ้นมาอีกครับเถิบขึ้นมาอีกเถิบขึ้นมาตรงนี้ที่มีเส้นนี้เถิบขึ้นมาเลยฮะไม่ปูผ้านะ เอาผ้าไว้ในมืออย่างเดียวนะอ่าให้ให้ให้หลวงตาเอ่อป๊อกป๊อกในมือนะ อ่ะไปฮะ อ่ามาแล้วครับตอนนี้นะอ๋อญาติธรรมนะฮะ อ่าตอนนี้เราถึงที่ปั๊มน้ำมันปตทแถวอ่าตำบลคึกคักแล้วนะคะนี่ฮะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะคะ แถวนี้ก็จะมีโรตัสนะคะเล็กด้วยนะคะอ่าไปเลยฮะ นี่ฮะแถวโลตัสนะฮะเรามาจอดที่โลแถวโลตัสนะฮะ อ่า มาแล้วครับหลวงตามาแล้วครับ เอาขึ้นมาอีกครับพี่ พี่ฮะพี่ครับพี่ครับเอาขึ้นมาตรงนี้เลยฮะ เส้นนี้เลยฮะมาเรียงไว้เลยฮะอ่า มาเลยครับเรียงไว้เลยฮะอ่าครับผม เรียงไว้เลยครับเรียงไว้เลยครับ ข้ามถนนระวังนะครับข้ามถนนระวังรถด้วยนะครับ อยู่ที่ บริเวณแถวปั๊มน้ำมันปตท อยู่นะฮะใกล้ๆกับโลตัสเล็กนะคะของตำบลคึกคักนะครับ เถิบมาอีกครับเถิบมาอีกครับเถิบมาข้างหน้าอีกครับ น้ำเถิบมาเลยครับเถิบมาเลยฮะยกมาตรงนี้เลยฮะ น้ำยกมาตรงนี้เลยครับเนี่ยเส้นที่ผมเดินเลยครับอ่า นั่นแหละครับอ่าเพราะว่ามันมีทรายเดี๋ยวหลวงตาเดินแล้วไปมีกระเบื้องกระเบื้องบาดเท้า นะคะอ่ายกมาตรงนี้เลยโอเคครับยกมาตรงนี้เลยถือมาอีกครับถือมาอีกครับ อ่านั่นแหละครับอ่า สวยงาม หลวงตามาแล้วหลวงตาตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆครับ อ่ามาเลยครับมาเลย สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับท่านนะคะถาวรวิไลวันนะคะ อ่าสาธุอนุโมทนาด้วยนะครับอ่าขอบพระคุณมากทุกท่านทุกคนที่ส่งข้อความมานะคะ อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างก็ขอประทานภัยโทษด้วยนะครับ ทุกคนก็นะส่งมาก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ตอนนี้นะคะดีใจมากๆเลยเหลืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะเดือนนี้ก็ ยอดทะลุคนดูสามหมื่นเลยขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับแฟนเพจ น่ารักทุกคนเลยทั่วทั่วประเทศเลยนะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมอยู่นะ วันนี้กำลังมาไลฟ์สดนะหลวงตาเดินธุดงค์ จาก ภูเก็ตมุ่งสู่จังหวัดนครพนมนะฮะ เอาวางไว้เลยครับวางไว้เลยครับมาวางไว้เลยสวัสดีนะชาวตำบลคึกคักใช่ไหมฮะ สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ครับนี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากมาเจอหลวงตานะครับเพราะนานๆทีจะมีพระอริยสงฆ์นะเดินนะ ตั้งจิตตั้งใจนะอธิษฐานให้ดีๆครับจับน้ำแล้วอธิษฐานให้ดีขอให้วันนี้ดีมีความสุขนะมีสุขภาพแข็งแรงให้น้องๆหนูๆเรียนเก่งๆอ่า อ่าตั้งจิตตั้งใจฮะหลวงตามาแล้ว นี่ฮะสวัสดีนะหน่วยกู้ภัยเขาหลักได้ไหมฮะ สุดยอดฮะ ส่งถึงนู่นเลยฮะตะกัวป่าเลยฮะ
ยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำถวายเลยนะครับยกน้ำครับยกครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย
ถอดหมวกครับ
ถอดหมวกด้วยนะถอดหมวกกันด้วยนะ
ถอดหมวกด้วยนะครับ
อ่าไม่ต้องกลัวเปิดไม่ต้องกลัวแดดนะคะแดดเนี่ยวิตามินดีวิตามินดี
ถอดหมวกถอดรองเท้าด้วยนะครับ อ่ารองเท้าถอดรองเท้าด้วยนะครับ
อ่า
ยกน้ำเลยครับยกน้ำ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่จราจรนะคะอ่าสภ.เขาหลักด้วยนะครับ ไปต่อฮะ อนุโมทนาครับสาธุครับ อ่าเดินมาข้างหน้าเลยนิดนึงนั่นแหละครับ อ้าวยกน้ำขึ้นเลยครับหลวงตามาแล้วยกน้ำขึ้นเลยสาธุทุกท่านทุกคน จ้า ยกน้ำขึ้นเลยนะ ให้หนูเรียนเก่งๆให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง นะคะ <laughs> อ่ายกน้ำขึ้นเลยสาธุสาธุยกน้ำกันขึ้นเลย อ่า สาธุทุกท่านทุกคนด้วยนะครับมาแล้วหลวงตาบุญชื่นมาแล้วนะคะ หลวงตาบุญชื่นมาแล้วนะครับเปล่าขอให้ร้าน บ้านยาหวานนะขายดีขายดีลูกค้าดีๆนะคะ นี่ฮะออโต้โปนะขายแบตเตอรี่ก็ขายดีขายดีนะคะ ทุกธุรกิจเลยนะ ทุกธุรกิจเลยทั่วประเทศนะก็ขอให้เศรษฐกิจดีนะคะลูกค้าดีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะคะธุรกิจทั่วประเทศเลยไม่ว่าท่านจะทำงานโรงแรมต่างๆนะในหนาหน้าที่ผมมาไลฟ์สดก็ ให้มีแต่ความสุขสิ่งดีๆแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะในนามภูเก็ตสมาร์ทนิวก็ อนุโมทนากับธุรกิจทุกท่านทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านค้าเล็กร้านค้าใหญ่นะคะแม่ค้าพ่อค้าทั่วประเทศข้างทางตามถนนหนทางชุมชนต่างๆก็มารับบุญกุศลนะวันนี้หลวงตาก็ มาเดินธุดงค์นะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดพังงาอยู่นะครับ จะมุ่งหน้าสู่ตะกั่วป่าครับ นี่ฮะ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับท่าน นะเดี๋ยวท่านถอดรองเท้านิดนึงครับท่านให้หลวงตานิดนึงฮะอ่า ท่านสบายดีนะคะ สบายดีครับ อ่านี่ครับท่าน ไม่ทันมาถ่ายข้างหน้าได้อีกครับพี่อ่า
ได้วิดีโอเลยไปเอาวิดีโอเลย ไม่ตันเลย
อ่าตั้งอกตั้งใจดีนะ อ่าถ้ายกไม่ไหวก็จับจับน้ำนะอ่าจับน้ำถ้ายกไม่ไหวก็จับน้ำอ่ายกไม่ไหวก็จับน้ำเดี๋ยวหลวงตาก็จะโป๊ะโป๊ะโป๊ะให้ทุกคนนะ นี่ฮะบุญใหญ่บุญใหญ่
ลงน้ำเลยครับน้ำน้ำข้างล่างครับน้ำข้างล่าง
ยกน้ำขึ้นเลยยกน้ำขึ้นนะ
ตั้งออกก่อนครับขอตั้งออกก่อนนะ
กระเป๋าตังค์ไม่เอานะกระเป๋าตังค์ไม่โป๊ะนะ อยู่หน้าเลยท่านอ่าจะ อ่าเอาชัดๆเลย
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยนะครับสาธุครับ
สาธุสาธุกับทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
ขออีกทีนะครับ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับท่าน จะได้รูปสวย
สาธุครับสาธุครับ
ๆสาธุสาธุนะคะอ่าไปต่อครับ
ขอบคุณ
ครับยินดีครับท่านวันนี้ท่านไปไหนฮะ
ไปคุระบุรีตรวจงานพี่
อ๋อครับ
โอ้ไปเจอพอดี
ก็หลวงตาจะไปคุระบุรีเหมือนกัน เนี่ยเดินเส้นทางนี้เลยฮะ ขอบคุณนะคะ พระ พระใหญ่